ภายในพื้นที่บริเวณกว่า 336 ตารางเมตร พิพิธภัณฑ์การศึกษาและการพยาบาลสภากาชาดไทย ได้แบ่งโซนเนื้อหาความรู้อย่างชัดเจนและครบถ้วนถึงวิวัฒนาการของวิชาชีพการพยาบาลเป็น 4 ส่วนใหญ่ๆ 1. วิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยภายใต้ร่มพระบารมี จัดแสดงพระบรมฉายาลักษณ์และพระบรมสาธิสลักษณ์ผู้มีพระมหากรุณาธิคุณต่อสภากาชาดไทย อาทิ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้พระราชทานกำเนิดสภากาชาดไทย และทรงดำรงตำแหน่งองค์ราชูปถัมภกสภากาชาดไทยพระองค์แรก สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงดำรงตำแหน่งองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย พระองค์แรก สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ทรงดำรงตำแหน่งองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย และเป็นผู้พระราชทานกำเนิดโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา 2. ประวัติและวิวัฒนาการของสถาบันจากอดีตถึงปัจจุบัน ประกอบด้วย วิวัฒนาการของหลักสูตร การจัดประสบการณ์การเรียนการสอน เครื่องแบบนักศึกษาพยาบาล และเครื่องแบบพยาบาล เข็มเครื่องหมายนักเรียนพยาบาล ประกาศนียบัตรและวุฒิบัตร ผู้บริหาร และผู้ได้รับเหรียญรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าสุทธาทิพย์ 3. หอเกียรติยศ จัดแสดงภาพของศิษย์เก่าที่นำชื่อเสียงมาสู่สถาบัน อาทิ นายกสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย ศิษย์เก่าที่ได้รับพระราชทานเหรียญฟลอเรนซ์ไนติงเกล หัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ผู้ได้รับเหรียญรางวัลต่างๆ เช่น เหรียญรางวัลสำหรับผู้ได้รับเกียรตินิยมอันดับ 1 และ 2 เหรียญเชิดชูเกียรติสำหรับผู้ได้รับเกียรตินิยมอันดับ 1 และมีความประพฤติเรียบร้อยเป็นแบบอย่างแก่นักศึกษาพยาบาล 4. สื่อการเรียนการสอนและอุปกรณ์การรักษาพยาบาล ประกอบด้วยอุปกรณ์การจัดเตรียมยา เช่น เข็มฉีดยา ยารับประทาน ยาพ่น และกล่องบดยา อุปกรณ์ให้อาหาร เช่น เหยือก ชามรูปไต สายยาง กระเป๋าเยี่ยมบ้าน กระบอกปัสสาวะ หม้อนอน ชุดสรงพระพักตร์และกระโถนพระบังคนเบา รวมทั้งสถานที่จำลองหอผู้ป่วย เช่นเตียงผู้ป่วย โต๊ะข้างเตียง เสาน้ำเกลือ ผู้สนใจเข้าเยี่ยมชมสามารถติดต่อล่วงหน้าได้ที่ หน่วยบรรณสารสนเทศ สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย
หลายคนเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักพยาบาลว่าแต่ก่อนเนี้ยเรียนกันยังไงนะคะแล้วก็ที่ไปที่มาเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยความต้องการพยาบาลเนี่ยก็จะมีเยอะนะคะในการที่เข้ามาเรียนรู้แม้แต่อุปกรณ์นะคะหลายคนที่เข้ามาในพิพิธภัณฑ์ของเราก็จะเห็นว่าอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยถ้าเป็นคนรุ่นเก่าก็จะเห็นว่าที่บ้านเขาก็มีนะหรือว่าบางอย่างไม่แน่ใจว่าเอ้ยมันคือเอาไปทำอะไรนะคะมันก็จะทำให้เขาได้รับความรู้มันก็เป็นเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจค่ะ